พริกจ้าพี่น้องจ้ากับข้าวกับน้ำคือเก่าจ้า แต่ว่าเดี๋ยวใส่คะน้าเด้ <coughs> เบิ่งว่าเป็นยังไง นี่ผัดพริกนะคะ เป็นหมู สามสั้นพี่น้อง อันนี้เอาต้นคะน้าใส่ไปก่อนค่ะ เบิ่งว่าต้นคะน้าเปื่อยยัง ใส่ต้นคะน้า หน่อยที่สุกแล้วนะ นี่ก็ปรุงเครื่องปรุงอย่างเรียบร้อยเลยเดี๋ยวซิมก่อน ได้ รสชาติได้ไหม อืมโอเค ได้ได้พี่น้องรสชาติได้แล้วค่ะ <coughs> เอา มืดโพดพี่น้อง เอาก๋วยเตี๋ยวคะน้าใส่อีกแล้วพี่น้องเด้ออันนั้นใส่ต้นไปแล้วค่ะ นี่เตี๋ยวใบใส่ เพราะใบมันสุกสุกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ผัดพริกแต่ว่ามักใส่น้ำค่ะเพราะว่าได้น้ำคลุกเข่ากินนะ ใส่คะน้า <laughs> ผัดพริกแกงเผ็ดอะค่ะ ผัดพริกแกง คะน้าใส่ไป ติดคนพี่น้อง เพราะใบมันสุกบ่ยากแล้วค่ะ บ่คืออันต้นมัน เดี๋ยวให้ต้นมันเปื่อยแล้ว มันมีพอดีมันมีคะน้านะจะเลยใส่คะน้าค่ะ นี่ก็ใส่ถั่วฝักยาวใส่อย่างไรเนาะ ผัดผัดพริกค่ะเพื่อเอิ้นว่าผัดพริกพี่น้อง แต่ว่าใส่น้ำน้ำ จะย่อยให้กับเขามักใส่น้ำน้ำค่ะ ไปคลุกเข่ากิน ใบมันสุกไว้อยู่ใบค่ะ พอแล้วพี่น้อง ผัดพริกคะน้าเราเสร็จแล้วจ้า นี่พี่น้องจ้าซูมไปใกล้ๆ ว้าว ไปเราก็ติไปกินข้าวกันแล้วมันจ้า ใกล้ๆนะพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะ มีผักยังก็ใส่ไปนะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำพร้อมคลุกเข่ากิน เอาน้ำคลุกเข่า มักกินแบบนี้จ้ะ <laughs> บ่มักกินแห้งๆพี่น้องมักกินแบบใส่น้ำนะ เอาจ้ากินข้าวกันจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วผัดพริก หมูเนื้อมีเนื้อหมูกับหมูสามชั้นค่ะ